สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำ how to ค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ เดี๋ยวจะออกไปข้างนอก แต่ว่าตอนเช้าเนี่ยว่างอยู่ก็เลยจะมาทำ how to กัน เนื่องจากว่าจิ๊บซื้อ Cosmo เล่มนี้ค่ะมาค่ะ เป็น Cosmo เอ่อของเดือนนี้ค่ะ มิถุนายน สองพันสิบสอง เป็นคุณ Megan Fox ที่แบบสวย X Sexy มากคนโปรดของเรา แล้วก็ makeup ของเขาดูแบบ สวยค่ะ เราอยากทำตามบ้าง วันนี้ก็เลยอยากจะมาทำลุคนี้ มีคุณ Megan Fox เป็น inspire ค่ะ ก็คืออเป็นคล้ายๆ smoky สีน้ำตาล แล้วก็มี ข้างหน้าหัวตาเป็นสีขาว ซึ่งเป็นเหมือนคล้ายๆ เอกลักษณ์ของเขากับปากสีส้มอะค่ะ ที่ไม่ส้มมาก เป็นส้มที่ดู ส้มออกนุดๆเล็กน้อยค่ะ แล้วก็มีแก้มสีส้มสวยมากเลย เราชอบเขามากเลย ก็จะได้ประมาณนี้ออกมา แต่ว่ามันก็อาจจะไม่คล้ายเท่าไหร่ แต่ว่าใครอยากรู้ว่าลุคนี้ทำอย่างไร เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะค่ะ
เริ่มกันเลย
สิ่งที่ทำไปแล้วนะคะ วันนี้ก็คือจุ๊บจะใช้ตัว primer ค่ะ ตัวนี้เป็น เอช ดี Primer ของ อ่า Make Up Forever นะคะ แต่ว่าวันนี้จะใช้รองพื้นของ NARS ค่ะ ตัวนี้เป็น NARS Sheer Glow นะคะ ของจุ๊บเป็น Light สามค่ะ เบอร์โกบิอืม คือพอดีกับสีผิวจุ๊บ แต่ว่าจุ๊บไม่ได้ลองเอ่อลงรองพื้นหนา คือจะลงบางๆนะคะ คือว่า หมูนี้ไม่อยากลองรองพื้นให้มันหนามาก เพราะว่ามันร้อน อืม ประมาณว่าไม่อยากหน้าหนัก โอเค จากนั้นก็จะใช้แป้งฝุ่นค่ะ เซตแป้งฝุ่นตัวไหนก็ได้นะคะ ที่คุณมี แล้วก็ใช้เอ่อเอาก่อนเซตแป้งฝุ่นขอโทษทีค่ะ ก็จะลงครีมบรัช ก็คือตัวนี้เป็น Bobbi Brown ค่ะ สี Powder Pink เบอร์หกตัวเดิม ก็คือลงครีมครีมบรัช โทษขอโทษ สีส้มอ่ะ ออกอ่าส้มชมพูชมพูเงี้ยค่ะ ลงไปตรงแก้มแล้วก็ค่อยลงแป้งฝุ่นเนาะ จากนั้นก็มีการพอลงแป้งฝุ่นเสร็จแล้วก็เขียนคิ้วค่ะ คิ้วก็จะใช้ตัวดินสอของ Cover Mark ค่ะ ตัวเดิม ตัวนี้เป็นตัวสีน้ำตาลเข้มอะค่ะ ที่เคยโชว์ไปแล้ว แล้วก็จะใช้ตัวอายแชโดว์ฝุ่นสีน้ำตาลค่ะ ลงอีกทีเพื่อเป็นคิ้ว จริงๆแล้วไม่ได้เน้นอะไรมาก เพราะว่าคิ้วจุ๊บมันไม่ได้เขียนยากค่ะ เขียนตามรูปคิ้วไปเลย ตาทำเสร็จไปแล้วข้างนึง เดี๋ยวเริ่มทำอีกข้างนึงเลยจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ สิ่งแรกที่ใช้ค่ะ ตัวนี้จะเป็น Eye Primer ของ Urban Decay ค่ะ ตัวน้อยๆที่แถมมากับ ตัวของ Naked Palette นะคะ ลงไปเล็กน้อย แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยค่ะ ให้เข้ากับ ให้เข้ากัน อืม เข้ากันกับเปลือกตาของคุณ มันก็จะหนึบๆนิดหน่อยนะ เราไม่ต้องใช้เยอะสิ่งนี้ โอเค จากนั้นนะคะเราจะใช้ ตัว Palette ตัวโปรดของทุกคนค่ะ Urban Decay Naked Palette วันค่ะ ซึ่งทุกคนน่าจะมีนะ คือจริงๆแล้วจุ๊บอยากจะทำลุคจากสิ่งนี้ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่หลายๆคนมีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย เราจะได้ทำเหมือนกันได้ อืม ก็จะใช้แปรงค่ะ วันนี้จะใช้แปรงเป็น blending brush ค่ะ เป็นหัวกลมๆ แต่ว่าเป็นตัวเล็กนี่ค่ะ หัวกลมๆ ฟูๆ อย่างนี้เนาะ จุ๊บจะใช้สี เริ่มที่ Dark Horse ค่ะ Dark Horse คือสีนี้ ก่อนเลยก็คือจะ ลง Dark Horse ทีละน้อยเนาะ ไปเข้าไปในครีสก่อนนะคะ เข้าไปในเบ้าตา เริ่มตั้งแต่หางตาค่ะ แล้วก็ เบลนเขาเข้าไปในตัวเบ้าตาของเรา ไม่ต้องตกใจนะคะ ตอนแรกมันจะเป็นเส้นอย่างนี้ ก็เข้ามาถึงประมาณไม่ต้องถึงแบบ ในตาเดียอะค่ะ ก็คือเว้นไว้สักหนึ่งส่วนสาม ก็เข้าไปในเบ้าตาของเราอย่างนี้เลย จากนั้นค่ะ จุ๊บจะเปลี่ยนแปรงนะ จะใช้ แปรง blending เหมือนกัน แต่ว่าเป็นหัวอย่างเงี้ยค่ะ ที่จุ๊บใช้ประจำ ก็คือจะ blend ตัวนี้ให้มันดู soft ลงนิดนึง ไม่ได้จุ่มอะไรเลยนะ เป็นแปรงสะอาดเปล่าๆ ก็ blend เข้าไปใน crease เหมือนกัน แต่ว่า ทำให้ดู soft ลง เมื่อกี้มันเป็นเส้นเนาะ soft ลงไปเล็กน้อย คราวนี้เราก็จะได้ เบ้าตาสีเข้มมาแล้ว สีน้ำตาลเนาะ เพราะว่าในรูปอะค่ะ เมแกนเขามีตรงเนี้ยสีน้ำตาลเข้มๆนิดนึง ต่อไปจุ๊บจะใช้แปรงหัว ธรรมดาค่ะ สำหรับแพ็คอายแชโดว์ กับสี Toast ค่ะ สี Toast คือสีที่ถัดจาก Dark Horse มานี้ เป็นสีน้ำตาลเนาะ น้ำตาลออกอืมชมพูชมพูแดงๆนิดนึง ก็คือจะลง Toast ไปที่เปลือกตาค่ะ จนถึงรอยพับเปลือกตาทั่วเลย แล้วก็ซัด Toast ลงไปอย่างนี้ ก็คือเอาเข้มเท่าที่คุณชอบอะค่ะ ประมาณนี้ เพิ่มนิดนึง น่าจะพอแล้ว จากนั้นค่ะเราจะใช้สี ทำความสะอาดแปรงเล็กน้อย เราจะใช้สีตัวของ Half Baked ค่ะ Half Baked คือสีทอง ทองเลยจริงๆ กับแปรงอันเดิมค่ะ นิดหน่อยพอนะคะ แตะนิดเดียว Half Baked แล้วเราก็จะ ลงไปตรงส่วนนี้ค่ะ ที่มันเป็น Dark Horse ก่อนนะคะ ก็คือจะลง Half Baked ไปในส่วนของ Crease ด้วยเบาๆอะค่ะ ให้มันมีแบบประกายสีทองนิดหน่อย อย่างนี้ มันจะแบบดูเป็นเบ้าตาที่มีสีทองเล็กน้อยวิบวับ จากนั้นค่ะเราก็จะใช้แปรงไฮไลท์เนาะ แปรงไฮไลท์หน้าตาแบนๆอย่างนี้ค่ะ เป็นแปรงสะอาดสีอ่อนๆกับสี Virgin ค่ะ Virgin คือสีไฮไลท์สีแรกนะ เราก็จะ ลงไปตรงโหนกคิ้ว ก็ blend เขาค่ะ แล้วก็จะลงตรง เบ้า เอ่อ ไม่ใช่เบ้าตาขอโทษ ตรงหัวตาค่ะ เพราะว่าเมแกนเขาจะมีเอกลักษณ์หัวตาฉันจะขาว วิ้งประกายสดใสตลอดเวลา ลงไปประมาณอันเนี้ยค่ะ หัวตาแล้วก็หนึ่งส่วนสาม ประมาณเข้ามาได้หนึ่งส่วนสามประมาณเนี้ยค่ะ โอเค จากนั้นสิ่งที่จะทำต่อไปก็คือจะใช้แปรงค่ะ เป็น หัวกลมๆ แน่นๆ นิดนึงเนี่ยค่ะ ปุ้มๆ อย่างนี้ กับอายแชโดว์สีดำค่ะ ใน palette Naked มันจะมีแต่สีดำที่เป็นแวบๆนะ ก็คือมี glitter นิดนึงชื่อว่า Creep เนี่ยค่ะ แต่ว่าจุ๊บจะไม่ใช้จุ๊บใช้สีดำด้าน ดำด้านอะไรก็ได้ที่คุณมี ดำสนิทด้านๆ แล้วก็ ค่อยๆลงไปตรงหางตาค่ะ วนๆเอา นิดเดียว สีดำค่อยๆลงแล้วก็เพิ่มเอานะคะ มันลบยาก จากนั้นเราก็จะใช้ตัวของ แปรง blending ค่ะ ตัวเดิม แล้วก็ blend ตรงสีดำ ตรงขอบขอบนิดนึงอะค่ะ ไม่ให้เป็นขอบชัดเจน ได้แล้ว ต่อไปสำหรับตาล่างค่ะ เราจะใช้แปรงหัวดินสอ แปรงหัวดินสอหน้าตาเยี่ยงนี้ นี่ค่ะ กับสีโทสค่ะ สีโทสสีเดิมเนาะ เราจะลงอ่าโทสตั้งแต่หางตาค่ะ เรื่อยมาจนถึง ข้างหน้านี้เลย แต่ว่าไม่ถึงหัวตาดีอะค่ะ เว้นไว้สักหนึ่งส่วนสาม ก็ซัดโทสลงมา เพิ่มได้ เอาเข้มแล้วแต่ชอบอะค่ะ จากนั้นเราจะลง Dark Horse ค่ะ Dark Horse ตัวเดิมข้างๆ Toast ข้างหลังเนี่ยค่ะ ข้างหลังตานี้แค่ประมาณหนึ่งส่วนสาม ให้มันดูเข้มนิดนึงต่อจากข้างบนลงมาเนาะ มี Dark Horse ข้างบนมีข้างล่างก็ต้องมีเนาะ นิดนึง โอเคเรียบร้อยสำหรับตาของเรา ถ้ารู้สึกว่ามันแบบดูเป็นเส้นชัดเจนหรือว่ายังไงเราก็ใช้แปรง ตรงขอบอะค่ะ ตรงเนี้ย ถ้ามันดูเป็นเส้นเจนเราก็จะใช้แปรง blending blend เขา ให้มันดูแบบซอฟต์ลง เรียบร้อย ประมาณนี้ ต่อไปจุ๊บจะใช้อายไลเนอร์ดินสอค่ะ ตัวนี้เป็น Maybelline ค่ะ two in one Impact Shadow Liner สีดำสนิท ซึ่งเหลือแท่งแค่นี้ใช่หรอเหลือแค่นี้แล้ว
ลงข้างล่างค่ะ
ตรง inner ค่ะ ประมาณอ่าหนึ่งส่วนสามค่ะ วันนี้ไม่ได้เขียนเต็มนะ หนึ่งส่วนสามแล้วก็เลื่อยมาข้างนอกตรงไรขนตาเล็กน้อยค่ะ ให้มันดูแบบเข้มๆนิดนึงประมาณแค่หนึ่งส่วนสาม ก็ประมาณนี้ลากไปตรงหางตานิดนึงค่ะ โอเค จากนั้นก็จะเขียน inner ด้านในเหมือนเดิม ก็เปิดเปลือกตาขึ้นแล้วก็เขียน inner ตรงเอ่อ เส้นขอบตาด้านในด้านบนนะคะ เขียนเต็มมาถึงหัวตาเลยนะ จากนั้นเราก็จะใช้อายไลเนอร์น้ำค่ะ สีดำเหมือนกันค่ะ ตัวไหนก็ได้ที่คุณมีของจุ๊บตัวนี้เป็น Kiss Me นะ สีดำหัวแบบนี้ ก็เขียนอายไลเนอร์ธรรมดาวันนี้ไม่ต้องหนามากเนาะ วันนี้เขียนธรรมดาค่ะ ไม่ได้ลาก wing อะไรออกไป เพียงแต่ว่าต่อจากห่าง เส้นขนตาล่างขึ้นมาข้างบนนิดนึง ให้มันดูแบบเชื่อมกับเส้นขนตาล่างอะค่ะ โอเคค่ะ liner เสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นประมาณนี้ ต่อไปนะคะ จุ๊บจะรอให้ liner แห้งนิดนึง ก็คือจะจัดการกับแก้มก่อน วันนี้แก้มลง cream blush ไปแล้วค่ะ แต่ขอเพิ่มนิดนึงด้วยตัวนี้ค่ะ ชูเอมูระค่ะ สี M Peach เบอร์ สี่สิบสี่ เนาะ กับแปรงกลมๆค่ะ เยี่ยงนี้เอาไว้ปัดแก้ม ก็คือแตะนิดเดียวค่ะ ไม่ต้องเยอะมาก เพราะเมื่อกี้เราลง cream blush ไปแล้ว เดี๋ยวมันจะเข้มเกิน ปัดเฉียงเฉียงอะค่ะ อีกข้างหนึ่ง เรียบร้อยแก้ม ต่อไปค่ะ เราก็จะลง contour ค่ะ contour ใบหน้ากันตัวนี้เป็น NARS Laguna ตัวเดิมค่ะ กับแปรง contour ก็ล้อมกรอบหน้าด้วยเนาะ จะได้ดูหน้าเล็กๆหน่อย ประมาณนี้ แล้วเราก็จะมาสร้างดั้งกันค่ะ ใช้ตัวเดิมกับแปรงประมาณนี้ค่ะ ลงไปตรงดั้ง ตั้งแต่หัวคิ้วถึงอ่าปลายจมูก ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะไฮไลท์กันหน่อย น่าจะได้ดูมีชีนวิบวับสวยงาม ตัวนี้เป็นแม็กค่ะ ชื่อว่า Soft and Gentle กับแปรงไฮไลท์ค่ะ ลงไปตรงนี้เลย โหนกแก้ม ไม่เยอะมาก เดี๋ยวหน้ามัน แล้วก็สันจมูกค่ะ มุมปากด้านบนแล้วก็คาง จากนั้นลืมอะไรหรือเปล่า เราจะไปดัดขนตาแล้วก็ปัดขนตากันค่ะ มาสคาร่าอันเดิมค่ะ Majolica Lash King แล้วก็ที่ดัดขนตา ทุกไม่ค่อยชอบติดขนตาปลอมค่ะ ไม่ถนัด อืม ก็คือจะดัดแล้วก็ปัดเอา แล้วเราก็ปัดขนตากัน คือถ้าติดขนตาถ้าจะสวยเลยแหละ แบบเป็นเหมือนคุณเมแกนเลย จุ๊บคิดว่าคุณเมแกนเขาคงต้องติดแหละ เพราะว่าเวลาถ่ายแบบเขาก็ติดกันนะ มันจะทำให้ลูกตาแบบดูสวยเลยอะตาโตอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราชีวิตประจำวันนะ ไม่ได้ไปถ่ายแบบ เราก็เลยใช้มาสคาร่าเอาง่ายๆ ขนตาล่างด้วย เรียบร้อยโอเคค่ะ
ขนตามาแล้ว
เรียบร้อยจากนั้นเราจะทาลิปสติกกัน คุณเมแกนเขาไม่ทาสีเข้มนะ ก็คือจะใช้สีอ่อนๆในแบบจะเป็นสีส้มอ่อนๆค่ะ วันนี้จุ๊บจะใช้ตัว Chanel ค่ะ เป็นรูทรุ่น Rouge Coco ชื่อว่าสีชิ้นเบอร์สามสิบห้าค่ะ จะเป็นสีส้มๆประมาณเนี้ย นูดนูดส้มๆนิดนึง ก็ลงไปเลย อันนี้ลงลิปมันไปแล้ว เรียบร้อย ได้ปากมาแล้ว ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเพิ่มความเงางามด้วยกลอสก็ได้อะค่ะ แต่ว่าจุ๊บไม่ค่อยชอบทากลอสก็เลยคิดว่าแค่นี้พอแล้ว หรือว่าถ้าใครอยากเติมกลอสจริงๆเดี๋ยวเติมให้ดูตัวนี้เป็น Burt's Bees ค่ะ สี Nectar Nude เติมตรงแค่กลางปากก็พอนะ เพราะคุณเมแกนเขาจะแบบแนวแบบปากเจอๆอะไรอย่างงี้ปะ ก็คือจะแบบเติมกลางปากก็พอ แตะลงไปนิดนึง ทำให้แบบดู เจอเจอขึ้นมานิดนึง เยี่ยงนี้ อาจจะไม่ค่อยเหมือนนะ เพราะว่าเราไม่ได้สวยเท่าเขา ต่อไปจะเป็นการปัดแป้งทั่วหน้าค่ะ จุ๊บก็จะใช้ตัว แม็ก Prep and Prime ตัวเดิมนะคะ ปัดทั่วหน้าเพื่อให้ทุกสิ่งเข้ากันกับแปรงปัดแป้งอันใหญ่ ปัดนิดหน่อยค่ะ เป็นอันเสร็จให้ทุกสิ่งเข้ากัน แล้วก็เป็นการเหมือนเซตเครื่องสำอาง เรียบร้อย เป็นไงคะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับลุคนี้ชอบกันไหมอ่ะ คือจริงๆแล้วจุ๊บชอบเมแกนฟ็อกมากเลยแหละ แต่ว่าเราไม่สามารถจะเอ็กแล้วก็เซ็กซี่ได้เหมือนเขา เราก็เลยขอแต่งหน้าตามเขานิดนึง อะไรประมาณนี้ อันนี้คือแบบ คอสโมของเดือนนี้ค่ะ มิถุนายน ก็จะเป็นแบบแนวว่า smoky นิดนึง ข้างหลังเป็นสีน้ำตาล ขนตายาวๆ แล้วก็ปากออกสีส้มๆนิดนึง อาจจะไม่เหมือนมากนะ แต่ว่าแบบใช้ในสิ่งที่เรามีอะไรประมาณนี้ก็คือไม่ได้ใช้อาจจะไม่ได้ใช้เครื่องสำอางเหมือนเขาหมดเราก็จะใช้ในสิ่งที่เรามีแล้วก็ลองมาประยุกต์ทำดูถือว่าเป็น inspire ก็แล้วกันเนาะโอเคค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชม How to นี้ค่ะ ถ้าใครชอบก็ลองไปแต่งตามกันดูนะคะ แล้วมาเม้นบอกบ้างว่ามี feedback จากคนอื่นกลับมายังไงค่ะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าดีกว่าค่ะ บ๊ายบาย